สวัสดีครับกับสวัสดี พี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับ อี พี นี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวสินค้านำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเช้านี้ผมพามาชมตู้ซับเบสนะครับซับเบสสิบแปดนิ้วนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับสินค้าใหม่นะครับ สำหรับท่านที่ยังมองหาตู้ซับเบสสิบแปดนิ้ว ไม่ว่าจะเป็นสูตรเทอร์โบนะครับ บี วี เอฟ ฮอน นะครับแวะเข้ามาเลือกชมได้ที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเบอร์โทรด้านหน้าครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับผมแล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ตัวนี้จะเป็นในส่วนของสิบแปดนิ้ว พี เอ็น นะครับแบรนด์ร้านนะครับตัวนี้ แบรนด์ร้าน พี เอ็น Audio นะครับตะแกรงฉีกนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับด้านข้างจะ สลัก โลโก้นะครับเป็น เครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับตัวนี้ พี เอ็น Audio นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานแวะมาฟังน้ำเสียงได้นะครับแวะมาฟังน้ำเสียงได้ มีเยอะนะครับสำหรับแบรนด์ร้านนะครับตอนนี้ใบละ สองพันหกร้อย บาทนะครับใบละ สองพันหกร้อย บาทนะครับตะแกรงฉีกนะครับโลโก้สีส้มนะครับ ตะแกรงฉีกไม้อัดแท้นะครับตัวนี้ขอบเหล็กเต็มใบนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาอยู่นะครับผมแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับถัดมาจะเป็นในส่วนของ ตู้ซับเบสสิบ แปดนิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นของช่างน็อตมหาสารคาม นะครับ ช่างน็อตมหาสารคามครับผม ตัวนี้ก็เป็นตู้ยอดนิยมนะครับเป็นช่างมาตรฐานอีกช่างหนึ่งนะครับทางจังหวัด มหาสารคามนะครับสูตรเทอร์โบนะครับตัวนี้มีเข้ามา วันสองวันนะครับมีเข้ามาไม่เยอะนะครับ มีเข้ามาอยู่ประมาณ สิบกว่าใบนะครับสำหรับท่านที่ยัง ชื่นชอบน้ำเสียงของ เทอร์โบช่างน็อตมหาสารคามนะครับตัวนี้ใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทไม่รวมสเปคคอนหลังนะครับใบละ สองพัน เจ็ดร้อย บาทไม่รวมสเปคคอนหลังนะครับผมใส่ดอกด้านหลังครับตัวนี้ใส่ดอกด้านหลัง ดูด้านบนนะครับด้านข้างก็จะสลักซ้อไม้เหมือนกันนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับ แบรนด์ของช่างน็อตมหาสารคามนะครับขนาดกว้างอยู่ที่ห้าสิบหก นะครับกว้างอยู่ที่ห้าสิบหกนะครับลึก แปดสิบสูงแปดสิบนะครับตัวนี้สำหรับขนาดของ สูตรเทอร์โบช่างน็อตมหาสารคามนะครับใบละ สองพัน เจ็ดร้อย บาทนะครับสนใจก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับผม ถัดมาจะเป็นในส่วนของ เอฟ ฮอน นะครับผม เอฟ ฮอน ของช่างอีทร้อยเอ็ด นะครับตัวนี้ก็เป็นช่างมาตรฐานอีกช่างหนึ่งนะครับทางจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการสูตร เอฟ ฮอน นะครับหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับชื่นชอบน้ำเสียงของ เอฟ ฮอน นะครับตัวนี้สอบถามเข้ามาได้นะครับใบละ สอง พัน หกร้อย บาทนะครับใบละ สองพันหกร้อย บาทนะครับสำหรับ เอฟฮอน ทาง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับของช่างอิดนะครับตู้มือสองนะครับของ N Audio นะครับ ตัวนี้สองใบนะครับตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับ ตัวนี้จะใส่ดอกด้านบนนะครับสำหรับตู้มือสอง สภาพสวยๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับหูจับเหล็กนะครับขอบเหล็กไม้อัดยี่สิบมิลแท้นะครับตะแกรงจะเป็นตะแกรงเหล็กหกเหลี่ยมนะครับตัวนี้ตะแกรงปั๊มโรงงานเลยนะครับผม N Audio นะครับช่างก่อทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาใบละ หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อใบนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของตู้เสียงกลาง สองคูณสองนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ปากโหลดเรซินดูด้านในนะครับตัวนี้ด้านในงานละเอียดมากนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ สองคูณสองนะครับปากหล่อเรซินนะครับ ตะแกรงเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับผม ตัวนี้ ราคาใบละ สามพัน แปดร้อย บาทนะครับต่อใบนะครับ สามพันแปดร้อย บาทจะไม่ได้ตัวปากอ่า ปากไฮบริดตัวนี้นะครับปากหล่อไฮบริด หล่อไม้นะครับตัวนี้จะไม่ได้นะครับสำหรับราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับถ้ารวมตัวนี้นะครับ บวกอีกสองร้อยบาทนะครับผม บวกอีกสองร้อยบาทต่อข้างนะครับ ก็จะเป็นสี่ร้อยบาทนะครับ รวมปากก็จะอยู่ที่ แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสองใบละ สี่พันสองร้อย บาทนะครับสำหรับตัวถ้ารวมปากนะครับถ้าไม่เอาปากนะครับถ้ามีถ้าเราไปใส่แหลมจรวดตัวนี้ก็ ไม่ต้องเอาปากก็อยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับปากหล่อเรซินนะครับสำหรับตัวนี้ดูด้านหลังนะครับงานสับสีระเบิดละเอียดมากนะครับสำหรับตัวนี้เบคอนนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ปากโหลดมาฟังน้ำเสียงได้นะครับตัวนี้ผมใส่ ดอกไว้แล้วนะครับสี่ใบนะครับผม ด้านบนนะฝั่งฝั่งโน้นนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาอยู่ก็ inbox เข้ามาได้นะครับ สามพันแปดร้อย บาทนะครับไม่รวมปาก หล่อตัวนี้นะครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ sub bass สิบแปด นิ้วของ เอ็ม พี นะครับ เอ็ม พี Power นะครับทางจังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาอยู่นะครับ ตัวนี้ผมใส่ดอก โชว์ด้านหน้านะครับมาฟังน้ำเสียงได้นะครับเสียงดีนะครับใบเล็กแต่น้ำเสียงนี่สุดยอดนะครับตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับท่านไหนที่เอาขึ้นรถแห่นะครับตัวนี้รถแห่ใบเล็กๆนะครับตัวนี้ตะแกรงฉีกนะครับขอบเหล็กเต็มใบเหมือนกันนะครับสัตว์สีระเบิดสวยๆนะครับสำหรับช่างจอมนะครับผมทางอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับใบละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้มีไม่เยอะแล้วนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาตู้ sub bass ของ เอ็ม พี Power ทางจังหวัดขอนแก่นนะครับใส่เพจนะครับตัวนี้ ด้านหลังจะเป็นลักษณะเพจสเปคอนนะครับใส่ดอกด้านหลังนะครับผม น้ำเสียงดีมากนะครับสำหรับตู้เซตนี้นะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับสำหรับตู้มือสองนะครับก็จะมี ปาก อ่าหนึ่งคูณหนึ่งนะครับตัวนี้หนึ่งคูณหนึ่งเป็นปาก โหลดนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีอยู่สองใบนะครับปากโหลดนะครับก็จะเป็นตู้บิด อ่า บี เทค นะครับตัวนี้ ใบละ สี่พัน บาทพร้อมดอกนะครับใบละ สี่พัน บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตู้ kick bass นะครับยี่สิบเอ็ด นิ้ว ด้านในก็จะเป็นดอก สองหนึ่งสองห้าของกิฟตรงรุ่นนะครับสำหรับท่านที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับมีอยู่สองใบนะครับสำหรับตู้ kick bass นะครับผม มีสองใบครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับยิบช่วงเช้าๆ Power Amp นะครับ Power Amp ก็จะมีส่วนมากจะมีเข้ามาของมือของใหม่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Martin นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ สองหมื่น นะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับมีเยอะนะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ เครื่องนะครับสำหรับตัวเจ้าตัว Martin เป็น Power Amp มือหนึ่ง class H นะครับสเปคแรงนะครับตัวนี้แปดโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับแปดโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ต่อ channel นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสี่โอห์มนะครับ channel ละสองจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์ ครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์ต่อ channel นะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับซัดอ่าครับสี่คูณสี่ได้สบายๆนะครับหรือว่าท่านจะไปขับ sub bass นะครับ channel ละสองได้สบายๆเลยแปดดอก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นี้ อัดแน่นๆเลยนะครับสำหรับ สาย อัดนะครับผมท่านไหนที่สนใจชื่นชอบน้ำเสียงของ Martin นะครับ Audio ครับ เอ็ม เอ็กซ์ สองหมื่น นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ Martin นะครับผมเป็นรุ่นใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับสาย รถแห่ตัวนี้ขับเสียงกลางนี้ก็ใสๆเหมือนกันนะครับ สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ Martin เอ็ม เอ็กซ์ สองหมื่น นะครับผม มาล็อตนี้จะมีจะเน้น สองหมื่น เลยนะครับตัวเป็นตัวยอดนิยมเลยนะครับสำหรับทางร้านนะครับเน้นตัว เอ็ม เอ็กซ์ สองหมื่น เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แล้วกันนะครับ อี พี นี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับท่านไหนที่ สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้ง หรือว่าต้องการจัดชุดนะครับแวะเข้ามาเลือกชมได้ที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ